สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามนะครับ ร่วมกับกลุ่มปราชญ์ศาสตร์ศิลป์สภาการศึกษาจังหวัดมหาสารคาม ร่วมรับการประเมินส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีของจังหวัดมหาสารคามครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหา Best Practice ด้านการส่งเสริมการเป็นพลเมืองดีของจังหวัดมหาสารคาม ในที่นี้สำหรับวันนี้ก็จะมีเป้าหมายอยู่ที่โรงเรียนบรบือวิทยาคารครับผม
จะตัด ฝั่งนี้มา ก็เลยนี่ครับอาจารย์ครับเฟสที่สอง อาจารย์ครับเฟสครับ อันนี้นี่คือเรา เขาคิดทำนะครับเขาคิดต่อยอดก็คือไม่เป็นไรก็ขอให้หนูทำจุดที่มันบอด เท่านั้นเองครับอันนี้คือเฟสที่สอง ที่ที่เรียนวิชากับของน้องศิริรัตน์ศิริรัตน์เป็นไง ครับ ครับที่เรียน <laughs>
เก่งเนาะเด็กๆเนาะใช้เวลาว่างเนาะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แบบว่าพอทำได้
เขาจะได้เขาจะได้ทำครับ ครับ ก็เลยลงแล้วครับอาจารย์ เออคือคือเราไม่เน้นว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าเราเน้นให้เขาได้มีโอกาสได้ได้ทำ
ไปกันนะ
ก็อาจจะใช้ภาพที่เป็นภูมิปัญญา
ป้าคือได้กระเป๋าใบละสองแสนว่ะ <laughs> เจอโอกาสเจอโอกาสถ่ายรูปคู่กระเป๋าบ่
อันนี้คืออันนี้เฟสที่สองให้ดูเฟสที่สอง
เป็นเป็นประเพณี
เรียกเขาเขาที่เขา ไปในโลกคนไหนคนไหนเป็นคนออกแบบลูก
คนไหนเป็นหัวหน้าทีมเออเป็นคนคนไหนเป็นหัวหน้าทีม
เป็นคนออกแบบ หัวหน้าทีมทีมนี้เขาของใครเนี่ย
หัวหน้าทีมของทุกทีมนั่นแหละ
อ่าหัวหน้าทีมเอามาอธิบายให้ ให้
พวกเราได้โจทย์จากคุณครูมาค่ะว่าเป็นบุญบั้งไฟพวกเราก็เลยออกแบบมีคนถือบั้งไฟแล้วก็มีผาแดงแล้วก็นางไอ่ค่ะ
เออ
เป็นของยโสธรก็มีคางคกด้วย
แล้วบ้านเรามีไหม
มันสื่อสารด้วยภาพต้องสื่อสารไฟยา
บ้านเรามีอ๋อครับครับครับอ๋อไม่พยาพยาอ๋อ
เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเป็นยังไงภาษาไทยเป็นยังไงอะไรที่มันเป็นอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อครับครับที่ซื้อไปนั่น
ขอให้มีแต่ภาพ
เออ
อันนี้
เอามานี่หน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้แนะนำแล้วเมื่อกี้
อันนี้ชั่วโมง
หนึ่ง หาคำหาคำภาษาอังกฤษหาคำพยาที่มันเกี่ยวข้องกับบ้านเรา ถ้าภาพมัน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 จะสื่อมันทำให้ภาพมันมันมันมีคุณค่ามากขึ้นกับท้องถิ่นนะเมื่อกี้ท่าน
พูดสำนวนก็ได้พูดสำนวนอะไรก็ได้ที่แบบเนาะเกี่ยวข้องกับพูดสำนวนอะไรเป็นข้อคิดเตือนใจ
ป้าให้คำนวณให้ให้ ให้ให้คำแนะนำ
พวกสำนวนคำ โน่นนี่นั่นหรืออาจจะถ้าเป็นภาษาอาจจะสื่อสารเผื่อคนต่างชาติมาเที่ยวเรียนเรา
ครับครับ
ภาษาจีนบ้างเวียดนามบ้างประมาณนี้ภาษาอังกฤษบ้างเห็นไหม
เรื่องขาด อันนี้เนี่ยอันนี้สงกรานต์แบบใหม่เขาบอกเอ้าทำไมไม่ไม่เหมือนเขาเพราะว่าเป็นสงกรานต์แบบใหม่
หนังญี่ปุ่นเลย
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อยสิโดนนี้ครับ
เอาไปเอามามาเล่นแผนงานเด็กหน่อยดิแมนบอกพอว่าบอก
แม่น ครับครับนี่แหละครับความดีงามของเขากับจะเกิดจากที่เขาได้มีการ
ก็เป็นพลเมืองดี
ครับครับเขาทำโดยจิตอาสา เราก็ซื้อสีให้เขา
เราจะเอาเด็กมาขึ้นใหม่จากแปลงก็เลยให้อันนี้ตอนนี้มันจะเป็นดำดำ
จะเป็นจะเป็นสีเสือคักแน่เนาะ
เก่งไหมลูก
ตรงนี้ก็เป็นจิตรกรรมภาพวาดนะครับที่เป็น บอกเล่าเรื่องราวของชาวอำเภอบรบือนะครับซึ่งจะเป็นมันแก้วนะครับ
ครับยกครับ
ซึ่งเป็น
นะครับจับผมยกเลยครับ อ่า
มือมือนี้เป็นเลือกสีได้มาถูกต้องเนาะ <laughs> ตัดกับผนังเลย จากนั้นคณะกรรมการก็จะให้คำแนะนำที่ห้อง
Ladies and gentlemen, my name is Patharawadi Serikhasanchai.
ประชุมโรงเรียนบรบือวิทยาคารครับ
I am a student of Mathayom Suksa five slash seven, majoring in Math and Languages, plan of Barabu Vithayakan School. Uh, on behalf of Barabu Vithayakan School, I'm so delighted to welcome you all to our school and with the lead of Doctor Prisha Kansaat, Director of Barabu Vithayakan School. I would like to give you a warm welcome to Doctor Kesorn Thongsaeng, Miss Suwan Supavadi Thong Sri Nak, Doctor Rimon Porn Suwan Santavi, and Miss Pechara Porn Sai Sopon. This event marked as the assessment for educational administration by the integrating of sufficiency economics, King Rama ten, to practice with Kai Tan Si Pan Sin. In this occasion, we have prepared some documents and some visit and some site visiting for you to see. We also like to thank you in advance for your kind friendship and for your support for our school. And thank you once again for your be, for being here. Thank you.
ต่อไปขอเชิญรับชมการแสดงขับร้องประสานเสียง รางวัลพระราชทานรางวัลชนะเลิศ การขับร้องประสานเสียงเพลงพระราชนิพนธ์ ถ้วยพระราชทานพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสุวรี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มอบโดยกระทรวงศึกษาธิการ ฝึกซ้อมโดยนายเสกศรีสังคามณี และคณะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ แล้วค่อยเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ